บรรยากาศสบายๆนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นมาจิบกาแฟด้วยกันนะครับจิบกาแฟด้วยกัน วันนี้นะครับผมจะให้เห็นภาพ รายละเอียดนิดนึงว่าปี 2023 นะครับ ปีที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับว่าเราจะเตรียมตัวเพื่อ set goal ของเราได้ยังไงนะครับมีอยู่ 5 ขั้นตอนนะครับที่สำคัญมากนะครับในการที่เราจะเคลียร์ สิ่งต่างๆนะครับที่ มันยังติดขัดหรือมีปัญหาอยู่ในอดีตนะครับแล้วก็รับปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับเปลี่ยนให้ท่านเป็นคนละคนกันเลยแล้วก็สร้าง ความเติบโตนะครับที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าสิ่งนี้นี่ครับเป็นสิ่งที่ หลายๆคนนะครับต้องการที่จะเห็นภาพให้เคลียร์มากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือหัวข้อที่1ที่จะนำพาเข้ามาสู่การสร้าง clarity นะครับ clarity ก็คือ สิ่งที่ทำให้เราเคลียร์ภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับใน ปีที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับทำให้ท่านเนี่ยเป็น คนที่ยกระดับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ clarity นี้มีองค์ประกอบดังต่อไปนี้นะครับ องค์ประกอบข้อที่1ของ clarity ก็คือว่าท่านต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับว่า สุขภาพที่ท่านจะไปนะครับ ให้มันมีสุขภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับท่านต้องวางแผนจัดการให้มันมีองค์ประกอบของ สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงมากยิ่งขึ้นจาก เทียบกับอดีตที่ผ่านมาครับเพราะว่าหากเราได้เงินมานะครับแล้วสุขภาพเราเนี่ย ย่ำแย่หรือเรานอนดึกเราตรากตรำมากนะครับสุดท้ายปลายทางเงินที่ได้มานะครับมันก็ไม่มีความหมายนะครับแล้วมันอาจจะเอาไปรักษาพยาบาลทีหลังซึ่งมัน ไม่คุ้มกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องดูแลสุขภาพของท่านนะครับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับนั่นคือข้อแรกนะครับให้ชัดเจนเลยนะครับ ข้อที่2นะครับเรื่อง wealth นะครับเรื่อง wealth ท่านต้องเซตเป้าหมายของท่านให้ชัดเจนแหละว่า wealth คือเงินที่ท่านต้องการจริงๆนะครับ ในอนาคตเป้าหมายที่ท่านมองไว้เนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่ยังไงต้องให้ชัดเจน ที่ผมพูดย้ำอยู่หลายๆครั้งนะครับว่าเราต้องมีตัวเลขที่ชัดเจนมี goal เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าระยะ สั้นระยะกลางหรือระยะยาวนะครับเอาไว้ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ต้องไป กังวลวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเลขว่าเราทำได้ไม่ได้ยังไงนะครับเราตั้งจิตนะครับแล้วไปตรงจุดที่เราจะไปนะครับเดี๋ยวระบบ สมองระบบจิตใจนะครับที่อยู่ภายใต้การควบคุมเนี่ยมันจะหาวิธีการของมันเองโอเคนะครับนั่นก็คือตัวเวลนะครับคือเป้าเงินเท่าไหร่นะที่ท่านจะไปนะครับ ต่อไปเรื่องความสัมพันธ์นะครับ เรื่อง relation ความสัมพันธ์นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับลองดูนะครับการ balance ชีวิตของครอบครัวตรงจุดไหนยังไงที่ ยังไม่เติมเต็มนะครับท่านเข้าไปเติมเต็มตรงนั้นนะครับให้เวลากับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ครอบครัวนะครับลูกนะครับ ไป ท่องเที่ยวบ้างนะครับ ไป relax กันบ้างนะครับ ไปหา อาหารอร่อยๆทานกันบ้างนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ต้อง balance ชีวิตให้ได้นะครับ เพราะตรงนี้นะครับมันจะสำคัญมากเกี่ยวกับตัวท่านเองในการที่ท่านมีกำลังขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็บริหารเวลาให้ได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวนะครับ ในญาติพี่น้องนะครับ หรือเพื่อนฝูงนะครับ มันสามารถที่จะ balance ได้ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราผ่านหัวข้อของ health นะครับ เรื่อง wealth แล้วก็เรื่อง relation มาแล้วครับ ต่อไปเป็นหัวข้อที่สำคัญกับตัวเรามากนะ เราต้องฝึกตรงนี้นะครับ ภาวะจิตใจตรงนี้สำคัญมากนะครับ เรื่อง spiritual นะครับ เรื่องภาวะจิตวิญญาณ ภาวะจิตนะครับ ในการที่ทำให้จิตเรามีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ วุ่นวายนะครับ สับสนนะครับ ท่านต้องนั่งสมาธิหรือท่านทำจิตใจ หากไม่นั่งสมาธิก็ทำจิตใจของท่านเนี่ยครับ ให้มันมี ความ นิ่งนะครับ ตรงจุดนั้น เพื่อที่จะทำให้ผลลัพธ์ต่างๆ ที่ท่านคิด พิจารณาต่างๆครับ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะก่อนนอนนะ เราทำจิตให้นิ่งนะครับ สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อย เอนตัวลงนอนนะครับ หรือตอนเช้าตื่นขึ้นมานะครับ ก็อาจจะนั่งสมาธินิดนึงนะครับ หากท่าน มีเวลานะครับ ก็ ตั้งเป้าตรงจุดนั้นไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยจะทำให้ท่านก้าวไปอีกระดับหนึ่งเลย เกี่ยวกับเรื่อง spiritual นะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง การงานนะครับ อาชีพนะครับ ท่านต้องให้ชัดเจนนะครับว่า อาชีพที่ท่านทำอยู่นะครับ ท่านโอเคไหมนะครับ มีความก้าวหน้าไหมท่าน happy ไหมนะครับ คนที่ทำงานประจำอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่างานประจำที่เราทำนะครับ มันให้ความก้าวหน้าให้ผลลัพธ์ของเม็ดเงินนะครับ แล้วมันพุ่งทะยานไปตามที่เราต้องการไหมนะครับ หรือหากท่านต้องการที่จะเดินเกมธุรกิจนะครับ ท่านจะวางแผนเดินเกมธุรกิจยังไงนะครับ ในขณะที่ท่านทำงานประจำอยู่นะครับ ท่านต้อง spare เงินสำรองไว้ระดับหนึ่งเท่าไหร่ยังไงในการที่จะ นำมาหาความรู้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็ต้องเริ่มเพิ่มเรื่องความรู้ก่อนที่ทำธุรกิจนะครับ หลายๆคนเนี่ยกระโดดไปในธุรกิจเลย แล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ สุดท้ายปลายทางมันเสี่ยงการล้มเหลวสูงมากแน่นอนแล้วครับ มันตรงจุดนั้นเนี่ย มันจำเป็นจะต้อง มีความรู้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณเท่าไหร่ที่เราตั้งไว้นะครับ จากเงินเดือนที่เข้ามาเนี่ยครับ เรื่องการศึกษานะครับ การหาความรู้เพิ่มตรงนี้นะครับสำคัญมากๆเลยในการที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งงบไว้ส่วนหนึ่งนะครับ การไว้สำหรับการที่เราจะเอาความรู้เพิ่มในตัวเองนะครับ เพื่อเพิ่มทักษะต่างๆ skill ต่างๆนะครับ แล้วไปเริ่มธุรกิจ และธุรกิจที่มีศักยภาพสูงมากแล้วก็เริ่มต้นได้ ง่ายกว่าในอดีตก็คือธุรกิจออนไลน์ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นตัว digital course ของท่านเอง หากท่านสร้าง digital course ของท่านนะครับ ท่านใช้ skill ใหม่ของท่านนะครับ แล้วท่านเชื่อมสินค้า affiliate ที่อยู่ต่างประเทศด้วยเนี่ยก็จะเป็นเงิน US ดอลลาร์กับเงินไทย balance กัน นะครับ ตรงนี้ต้องใช้ศาสตร์ความรู้นิดหนึ่งนะครับในการที่จะสร้างระบบ ทันทีที่ท่านได้สร้างระบบอย่างนั้นขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะขับเคลื่อนจากจุดที่ท่านทำงานประจำอยู่ หรือ สิ่งที่ท่านกำลังมองหาอยู่นะครับ มันจะสตาร์ทได้เร็วมากนะครับ มีเคล็ดวิธีการกันอยู่นะครับ ในการที่จะเรียงร้อยกระบวนการต่างๆนะครับ ให้สามารถก้าวไปอีก step หนึ่งได้นะครับ และนี่ก็คือตัว career นะครับ อาชีพหรือ business ที่ท่านจะไปนะครับ และอีกอย่างนึงที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการ contribution นะครับตัว goal ครับท่านต้องสนับสนุนตัว goal ของท่านนะครับ เป็นระยะ หากท่านเขียน goal แล้วตั้งไว้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะทำให้ท่านเนี่ยไม่ลงมือทำละเลยจากเป้าที่ท่านวางไว้สุดท้ายก็มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาท่านเขียนเป้าหมายเขียน goal ไว้แล้วนะครับ ท่านก็ต้องลงมือทำตามนั้น นะครับ แล้วก็การสนับสนุนการลงมือการทำตามนั้นตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ท่านจำเป็นจะต้องให้พลังงานตัวนี้เนี่ยคงอยู่เป็นระยะระยะเลยนะครับอย่าให้หายไปนะครับ และนี่ก็คือหัวข้อหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง clarity ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่จะทำให้ท่านยกระดับไปอีกระดับหนึ่งเลยในปีหน้านะครับ ปี 2023 ที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับ เอาละครับ เมื่อเราผ่านข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์แล้วนะครับ เราเคลียร์วิธีการให้ชัดเจนว่าเป้าหมายที่ท่านกำลังจะไปนะครับ ตัวเลขเท่าไหร่ยังไงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและมิติต่างๆเนี่ยท่านก็ต้องบริหารจัดการคู่ขนานกันไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เป้าหมายที่ท่านจะไปนะครับ มันทรงประสิทธิภาพนะครับ คราวนี้เราจะมากำหนดข้อที่ 2 ก็คือ game plan นะครับ ทุกอย่างมันต้องมีการวางแผนนะครับ game plan เป็นแผนเกี่ยวข้องกับรายละเอียดที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่ชัดเจนยังไงล่ะนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ การกำหนด game plan เนี่ยนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องตัว mindset ตัวนี้นะครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามไปเวลาทำธุรกิจนะครับ บทบาทสำคัญมากๆนะครับ mindset ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับ มันอยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย mindset เราต้องพิจารณาดูว่า mindset ที่เรามีเนี่ยมันสอดรับกับเป้าหมายที่เราจะไปไหมนะครับ ถูกต้องไหมนะครับ ซึ่งการที่วางระบบ mindset อย่างถูกต้องเนี่ยครับ บางทีเราคิดเองไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ mentor นะครับ เหมือนผมต้องใช้ mentor ซึ่ง mentor ของผมอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ contact อยู่เป็นระยะเลยครับ ว่า กระบวนการในการที่จะทำตัวธุรกิจออนไลน์ หรือเทรนด์ของโลกจะไปทิศทางไหนยังไง หรือคงพลังงานของเราไว้นะครับ ผมก็ต้อง track อยู่เป็นระยะเลยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องมี mentor นะครับท่านต้องมี mentor เลือก mentor ที่ท่านสบายใจเนาะนะครับ แล้วสามารถที่ จะทำให้ท่านเนี่ยไปตามวิธีการที่เป้าหมายที่ท่านวางไว้ได้นะครับ และสิ่งนี้สำคัญมากๆนะครับ เรามีการฝึกกันตรงนี้นะครับ ฝึกให้นักเรียนนะครับก้าวไปยังจุดที่มีประสิทธิภาพศักยภาพสูงยก ระดับของตัวเองนะครับ ไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การมี mindset ที่ถูกต้องนะครับ การมี mentor นะครับในการที่จะนำทางครับสำคัญมากๆเลย จะทำให้ท่านคงระยะนะครับ วิธีการเป้าหมายเนี่ยไปสู่ตัวเป้าหมายที่เคลียร์ในหัวข้อที่ 1 ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อเรามี mentor แล้วนะครับ เราก็กำหนดตัวการลงมือทำนั่นก็คือ milestone นะครับ ท่านต้องมี milestone เหมือนหลักกิโลเมตรนะครับ เวลารถขับไปนะครับ กิโลเมตรที่ 1 กิโลเมตรที่ 2 กิโลเมตรที่3นะครับ กิโลเมตรที่1นะครับ milestone ตัวนี้เราตั้งไว้เป็นอะไร 2 อะไร 3 อะไรนะครับ เมื่อ milestone ตัวนี้นะครับ ถูกเซตเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราจะไม่ลอยลอย เราจะไม่เลื่อนลอย เราจะมีประสิทธิภาพสูงมากในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองนะครับ เข้าสู่ milestone แต่ละหลักกิโลนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสอดคล้องกันหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง mindset เกี่ยวกับเรื่อง mentor นะครับ แล้วก็ milestone ทีละ step เลยนะ ในการที่ก้าวไปนะครับ เมื่อท่านได้ milestone ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้แล้วว่าจะเป็นหลักกิโล หัวข้อเรื่องอะไรที่จะไปนะครับ แต่ละหลักแต่ละไมล์นะครับ ท่านก็จำเป็นจะต้องมีตัว accountability accountability ก็คือความรับผิดชอบนะครับ ท่านอาจจะ บอกกับเพื่อนเนี้ยก็ได้นะครับ ว่าเนี่ยฉันจะมี milestone อย่างนี้นะครับเธอช่วยมอนิเตอร์ฉันหน่อยนะครับ ว่าฉันทำตามแผนการที่ฉันวางไว้ นะครับ และนี่ก็คือตัว accountability นะครับ ก็จะมีเพื่อนช่วย cross check อีกทีนี่ไม่ได้ทำเลยเป็นไงมั่งไหนมารีวิวกันซิทำแล้วยังตรงนี้มีความคืบหน้า ถึงไหนยังไง เห็นไหมครับ มันก็จะมีอีกคนหนึ่งมาช่วย cross นะครับ ตัว accountability ที่เข้ามาเป็น accountability partner โอเคนะครับ มันจะไม่ได้เดินอยู่โดดเดี่ยว โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความรับผิดชอบตัวนี้เนี่ย มันจะส่งผลกับการที่เราลงมือทำมากน้อย เพราะฉะนั้นเวลาเราลงมือทำมากหรือน้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องทำไมครับ มีการรีวิว ตัวที่ทำไปเนี่ย milestone แรกเนี่ย เราทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมีความผิดพลาดหรือเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ทุกอย่างเวลาเราลงมือทำนะครับ มันไม่จะไม่ราบลื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ มันจะติดปัญหาโน่นนี่นั่นตามมาเป็นระยะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีวิว แล้วปรับ รีวิวแล้วปรับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือขั้นตอนเลยนะครับที่ มือระดับโลกเขาทำกัน นะครับ หลังจากที่เรารีวิวแล้วเรียบร้อย เราจำเป็นต้องหากเราผ่าน milestone ตัวที่ 1 ไปแล้วเนี่ย คุณก็ต้อง reward ตัวเองด้วยโอ้อาจจะไปนั่งกินกาแฟโอ้ผ่านมาแล้วเนี่ยหนึ่ง milestone เนี่ยให้รางวัลกับชีวิตโอ้โหไปนั่งจิบกาแฟ สบายๆนะครับ ร่างกายมันก็จะแบบ โอ้ นี่ ฉันผ่าน milestone ที่1ไปแล้วนะ ฉัน happy ฉันมีความสุขมาก ๆ เลย เห็นไหมอย่างน้อยรางวัลเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างเงี้ยครับ หรือไปกินอาหารที่ชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอร่อยไปกิน อาหารอร่อยอร่อยที่ท่านชอบแล้วแต่นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นการให้รางวัลกับชีวิตนะครับ ตามหลัก milestone เล็ก ๆ น้อยๆนะครับเนี่ยสำคัญมากในการที่จะทำให้ท่านเนี่ยก้าวไปสู่เป้าใหญ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว reward ตัวนี้นะครับ มันจะคงพลังงานของท่านไว้ ในการที่จะก้าวไปที่ milestone ที่ 2 3 4 ไปเป็น step เลยนะครับ นี่ก็คือ game plan โอเคครับ พอเห็น concept นะครับ จากข้อที่ 1 เคลียร์ mindset ได้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่ 2กำหนด game plan นะครับ เอาละครับหัวข้อต่อไปนะครับ คือข้อที่ 3 เกี่ยวข้องกับเครื่องมือ ไม่ว่าท่านจะกำหนดเป้าหมายนะครับเคลียร์ชัดเจน แล้วก็มี game plan เรียบร้อยนะครับ แต่หากท่านขาดเครื่องมือนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะนำทางท่านไปสู่เป้าหมายได้เช่นกัน ดังนั้นท่านต้องมีเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่ผมใช้นะครับ ที่สำคัญมากๆก็คือ Goal Card นะครับ ในการ สร้างตัว Goal Card เป้าหมายนะครับ ผมก็พกเก็บไว้กับตัวเองนะครับ เนี่ยเป็น ตัว goal ของผมนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายเขียนไว้ นะครับ ในรายละเอียดข้างหลังผมก็เอามาดูนะครับ อยู่ตลอดว่าตอนนี้เนี่ยเป้าหมายเราเป็นยังไงบ้าง และเราสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย เข้าไปสู่จุดนั้นนะครับ มากน้อยขนาดไหนสำคัญมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว คง ระยะให้เราอยู่ในลู่ที่เราจะไปนะครับ เพราะคนเนี่ยปกติมันจะมีความคิดย่านความถี่ที่เข้ามากวนอยู่ตลอดนะครับ ท่านดูสิ่งต่างๆเนี่ยครับรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ มันจะมีย่านความถี่ที่เข้ามากวนตลอดนะครับ บางครั้งอาจจะเปลี่ยนเป้าอาจจะปรับจะเปลี่ยนนะครับ ทุกอย่างแต่ว่าหากเราล็อกเรียบร้อยด้วย goal card นะครับ มันจะคงพลังงานของท่านเข้าสู่เป้าหมายนั้นนะครับ เอามาดูเป็นระยะ เอามาดูบ่อยๆนะครับ และท่านจะทำให้ท่านเนี่ยนะครับมันจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถเข้าสู่เป้าหมายนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ นี่ก็คือตัวเคล็ดลับตัวหนึ่งนะครับ และตรงนี้ส่งพลังมากๆเลยนะครับ ระดับ global นะครับ ระดับ professional นะครับเขามีตัวนี้นะครับเขาทำตัวนี้นะครับ ดูเหมือนที่มันเป็นตัวการ์ดง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วมันส่งพลังมากๆเลยในการที่จะทำให้ท่านได้ก้าวสู่ อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสร้าง goal card ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ท่านสร้าง goal card เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่าน เข้าสู่กระบวนการในการวางตัว schedule นะครับ ตัว daily plan weekly plan ตัวนี้นะครับว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยท่านทำยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นตัว calendar นะครับ ตัวปฏิทินที่ท่านวางไว้เนี่ยต้องถูกล็อกนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราเป็นคนกำหนดเองนะครับว่าทำยังไงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเครื่องมือที่ท่านสามารถที่เข้าไปใช้งานและอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เข้าไป calendly.com นะ calendly dly นะครับ .com นะครับ เข้าไปใช้งานตรงนี้นะครับ มีประสิทธิภาพมากเลย แล้วก็ท่านกำหนดแผนงานของท่านในนั้นนะครับ เมื่อกำหนดแผนงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ท่านก็ เข้าไปใน Google ก็ได้นะครับ Google Keep เก็บข้อมูลไว้นะครับ แล้วนำข้อมูลนะครับ ดึงออกมาอีกทีหนึ่งเวลาท่านจะใช้งานนะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ท่านสามารถที่จะ ใช้เครื่องมือนะครับ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แต่หัวใจหลักเนี่ยท่านต้องมีการล็อกเป้าตัว goal card ตรงนั้นเนี่ยให้ ชัดเจนนะครับ โดยที่ หัวข้อ1เนี่ยมันจะเคลียร์เป้านะครับนำมาปรับ รายละเอียดให้เคลียร์แล้วก็เขียนมันลงไปนะครับใน goal card นะครับ และนี่ก็คือเครื่องมือนะครับที่เราจำเป็น จะต้อง คงพลังงานของเราไว้นะครับ และการที่คงพลังงานไว้นะครับ ท่านจำเป็นต้อง meditate หรือฟังนะครับตัว music ตัวดนตรีนะครับต่างๆที่ทำให้ท่านมีความรู้สึกด้าน positive แล้วก็มีพลังงานสูงมากนะครับ ซึ่งพวกนี้ทำไมต้องฟังนะครับ พวกดนตรี music พวกอย่างนี้นะครับ เพราะมันเป็นการที่ไล่ข้อมูลที่ เหมือนเป็นไฟล์ขยะนะครับ เห็นไหมบางครั้งเนี่ยเครื่องเราหน่วง เครื่องคอมพิวเตอร์หน่วงก็มีการ delete ตัวไฟล์ขยะต่างๆ ที่เป็นข้อมูลที่ไม่จำเป็นทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่ความคิดของเราในปีที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะครับ ท่านต้อง delete ข้อมูลเก่าทิ้ง นะครับ ท่านต้อง ใช้การ บำบัด ภาวะ ด้าน positive และจิตใจของท่านนะครับ ดังนั้นตัวโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่ท่านสามารถที่จะเข้าไป ฟังแล้วก็นำมาใช้งานนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เข้าไปที่ brain.fm นะครับ หรือ Headspace นะครับ หรือเข้าไปที่ Headspace นะครับ เข้าไปที่ brain สมองนะครับ .fm นะครับ ท่านเข้าไปฟังนะครับ มันจะช่วยท่านไล่ข้อมูลเก่าๆที่เป็น ไฟล์ขยะ ที่ไม่จำเป็นนะครับทิ้งออกไปเพราะเดี๋ยวมันจะหน่วงตัวระบบคิดของท่านนะครับจะทำให้ท่านเนี่ยโอ้ไม่มีประสิทธิภาพเลยในการที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า เอาละทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเราผ่านหัวข้อข้อที่ 1 ก็คือตัว clarity นะครับให้ชัดเจนนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือกำหนด game plan นะครับกำหนด game plan ของท่านให้ชัดเจนนะครับแล้วก็มาหัวข้อที่ 3 ก็คือเครื่องมือนะครับเอาละต่อไปนะครับหลังจาก step ของเครื่องมือแล้วนะครับสิ่งที่เราจำเป็นในหัวข้อที่ 4 ที่ต้องทำกันในปีที่กำลังจะถึงนะครับลงมือทำเลยนะหากท่าน ดูแล้วเฮ้ยมันสิ่งบางอย่างเนี่ยเราขาดไปนะครับให้ลงมือทำนะครับแล้วเขียนในคอมเมนต์นะครับว่าตอนนี้ เริ่มทำแล้วนะครับเริ่มทำนะครับตรงส่วนไหนยังไงนะครับแชร์มานะครับแล้วจะทำให้ท่านเริ่มสตาร์ทลงมือนะครับแต่ถ้าท่านฟังอย่างเดียวเนี่ย ท่านไม่เริ่มลงมือทำมันไม่ได้อะไรนะครับเขียนลงมาเลยครับเหมือนการยืนยันตัวเอง confirm ตัวเองนะครับว่าเราลงมือทำแล้วนะครับเขียนว่าลงมือทำลงมือทำนะครับแล้วท่านจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างอัศจรรย์มากๆเลยนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่4นะครับ คือเรื่อง community นะครับ community หลังจากที่ข้อที่1เคลียร์แล้วนะครับข้อที่2นะครับเมื่อท่าน สามารถที่จะกำหนด game plan ของท่านได้แล้วนะครับนำมาสู่ การที่ท่านมีเครื่องมือนะครับท่านก็ต้องมี community ตัวนี้เนี่ยครับก็คือกลุ่มนะครับผู้คนที่เราสร้าง community ของเราอาณาจักรของเราขึ้นมานะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องเบเกอรี่เรื่องกาแฟเรื่อง โยคะเรื่อง สิ่งต่างๆที่ท่านชอบนะครับมันก็จะมี community เกิดขึ้นในรูปแบบไลฟ์สไตล์ของท่านนะครับเพราะฉะนั้น community ตัวนี้นะครับจะทำให้ท่านเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่มีองค์ประกอบดังนี้ครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือการที่เราโฟกัสเรื่อง topic ที่เราจะสื่อสารเข้าไปใน community นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับโฟกัสไปให้มีประสิทธิภาพนะครับเมื่อเราโฟกัสเรื่อง topic แล้วนะครับเราก็ต้องโฟกัสเรื่อง value ที่เราจะให้ community ใน community ของเรานะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับสื่อสาร knowledge ข้อมูลที่มีความรู้มีองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ ข้อมูลที่ เขา ฟังแล้วสามารถไปแก้ปัญหาที่เขาติดขัดอยู่ตอนนี้นะครับมีคุณค่านะครับแล้วเขาจะ ติดอยู่กับ ข้อมูลนะครับใน community เนี่ยเขาจะ happy มากตรงจุดนั้นนะครับดังนั้นการที่เราไกด์นำทางเหมือนเราเป็น mentor นะครับไกด์นำทางเนี่ยไปแนวนี้วิธีการตรงจุดนี้ไป step นี้นะครับในขั้นถัดไปนะครับสำคัญมากนะใน community นะครับตรงนี้ท่านก็ต้องคงพลังงานตรงนี้ไว้นะครับ Topic Focus นะครับ Value Focus นะครับแล้วท่านทำตัวให้เป็น ผู้ที่ไกด์แนวทางนะครับใน community ตัวนั้นนะครับอย่าลืมตัว value ที่เราให้ไปนะครับต้องขับเคลื่อนด้วย value นะครับ value ขับเคลื่อนไปนะครับตรงนั้นก็จะทำให้ community เนี่ยมีศักยภาพ มากๆเลยครับในการที่จะขับเคลื่อนนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมานะครับเพราะ community ตัวนี้ต่อไปนะครับ จะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับหลายๆคนละเลยบอกขายสินค้าขายของกันเลยก็จบกันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับเขายังไม่เข้าใจระบบนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่หัวข้อ 1 ถึงข้อที่4นะครับที่ผมเล่าอธิบายสื่อสารแชร์แบ่งปันไปแล้วนะครับก็คือการที่เราให้คุณค่านะครับแล้วก็เราสร้างตัว community ขึ้นมาเพื่อให้ เขาได้ประโยชน์สูงสุดนะครับให้เขาไปแก้ปัญหานะครับได้อย่างดีที่สุดนะครับ เอาละครับมาถึงข้อที่5นะครับข้อที่5ขออนุญาตจิบกาแฟนิดหนึ่งนะครับข้อที่5สำคัญมากเลยนะครับท่านต้องลบข้อมูลเก่าทิ้ง นะครับข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์ต้องลบทิ้งทันทีนะอย่ามาเก็บไว้นะครับยกตัวอย่างเช่น ความวิตกกังวล ความลังเลตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ หยุดท่านเลยในการที่จะทำให้ท่านเจริญเติบโต คำว่า เอ๊ะถ้าอย่างนั้นแต่อย่างนี้แต่อย่างนั้นเป็นมันติดปัญหาไปหมดอย่างนี้นะครับมันจะทำให้ท่านไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นความกังวลความวิตกกังวลลังเลสงสัยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว คิวเลยตัวฆ่าความเจริญเติบโตเลยนะครับท่านต้องบริหารจัดการตัวนี้นะครับแล้วนำมันออกไปให้ได้นะครับข้อต่อไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลนะครับลดลงครับ ลดลงเพราะข้อมูลที่ล้นหลามมาบาง ข้อมูลส่วนมากนะครับที่เข้ามามันไม่จำเป็น นะครับมันเยอะจนเราทำให้ ย่านความถี่นะครับคลื่นของเราถูกรบกวนนะครับพอท่านถูกรบกวนเนี่ยท่านเป๋ไปจากจุดที่ท่านโฟกัสเนี่ยเอาเป็นเรื่องแล้วมันไม่สามารถที่จะคงพลังงานในการที่จะโฟกัสเป้าหมายของท่านได้เห็นไหมครับตรงจุดนี้ก็จะทำให้ท่านไม่สามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ยประสบผลสำเร็จได้นะครับดังนั้นนะครับกระบวนการในการที่จะทำให้เราก้าวไปอย่างเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเราต้องลดข้อมูลต่างๆนะครับที่เข้ามากวน พลังงานของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อมูลข่าวสารด้านลบ บางคนโอ้ตื่นเต้นเข้าใจครับไปดูข้อมูลด้านลบนะครับเดี๋ยวมีคดีนั้นเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวโน่นนี่นั่นมันเป็นสิ่งที่ มันกวนจากเป้าหมายเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่าน เข้าไปดูนะครับมันจำเป็นจะต้องสอดรับกับ เป้าหมายของท่าน หากท่านไม่สกรีนตรงนี้นะครับ แล้วไม่สอดรับกับเป้าหมายนะครับ ท่านจะห่างจากเป้าหมายไปเรื่อยๆนะครับ ท่านจะห่างจากเป้าหมายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นการ delete ข้อมูล เดิมๆทิ้งนะครับ ที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยครับ ก็เป็นตัวที่ทำให้ท่านเนี่ยเบาลง และสามารถที่จะก้าวไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นความเชื่อเก่าๆความเป็นไปไม่ได้ เดิมๆของท่านนะครับ ต้องลบทิ้งให้หมด รับกับปีใหม่นะครับ แล้วผมคาดหวังว่าปีใหม่นี้นะครับ อยากเห็น หลายๆคนนะครับ คนไทยไปจับเงินมีความมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีศักยภาพสูงมากยิ่งขึ้น เพื่อจะได้ไปช่วยเหลือผู้คนคนอื่น ได้อีกมากยิ่งขึ้นครับ แน่นอนหากเราไปช่วยคนอื่น แล้วเรายังขาดแคลนเราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ถูกไหมครับ ต้องการที่จะ ทำให้ตัวเองมีศักยภาพ เราก็ต้องฝึกตัวเองนะครับ เมื่อเราฝึกตัวเองแล้วนะครับ เราแบ่งปันนะครับ เราแชร์แบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยนะครับ ดึงเขาขึ้นมาด้วยนะครับ เขาจะได้มีศักยภาพในการที่จะไปแบ่งปันให้คนอื่นต่อไปถูกไหมครับทำให้สังคมเนี่ย มันสามารถที่มีประสิทธิภาพช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วมีความ มั่งคั่งทั้งเวลทั้งตัวสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทั้งหมดที่พูดเนี่ยนะครับ มันต้องฝึกกัน และมันต้องนำความรู้เข้าตัวนะครับ และนี่ก็คือปีใหม่นะครับ ที่ผมอยากให้ คนไทยนะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับก้าวไปอีกระดับหนึ่ง นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากนะครับ หากเรา ก้าวไปในระดับที่ทุกคน เข้าตามเป้าหมายของแต่ละคนได้นะครับ ทุกคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ และก็ในการที่จะเดินเกมธุรกิจนะครับ มันก็มี ผลลัพธ์ต่างๆที่หากท่าน ฝึกเพียงพอนะครับรอท่านอยู่ นะครับรอท่านอยู่แน่นอนนะครับเม็ดเงินรออยู่นะครับ เพียงแต่ท่านสามารถที่จะ challenge ท่านสามารถที่จะเอาชนะปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาท้าทายท่านได้มากน้อยขนาดไหน และท่านยังคงพลังงานในการที่ก้าวไปตรงจุดนั้นได้มากขนาดไหน ต้องฝึกครับ และหากเราต้องการที่จะฝึกตรงนี้นะครับ สร้างตัว Product Digital ของเรานะครับ สัก Product ที่เราคิดว่านี่คือสิ่งที่เรา มุ่งมั่นแล้วมีความชอบมีความรักในการที่ขับเคลื่อนไปตรงจุดนั้นนะครับ เข้ามาที่ Line @pitakai นะครับ พิมพ์คำว่า AI นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยขับเคลื่อนตรงนั้นครับ สร้างตัว Digital Course ขึ้นมานะครับหนึ่งส่วนนะครับ นั่นคือ Digital Product นะครับ เรามุ่งเป้าไปที่ Evergreen Business นะครับ คือ Business ที่คงระยะยาวออนไลน์ สามารถทำเงินให้ท่าน long term นะครับ ระยะยาวจะไม่เอาประเภทแบบฉาบฉวยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายปลายทางแล้วท่านก็ต้องมาเริ่มกันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงปูพื้นฐานให้ท่านสำเร็จระยะยาวได้ตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อท่านสร้างตัวระบบฮับศูนย์กลางนะครับ ตัวคอร์สดิจิตอลอาจจะอยู่ในไทยนะครับ hub ศูนย์กลางเนี่ยท่านสามารถเชื่อมต่อไปตัวระบบ Product ที่อยู่ต่างประเทศตัว Affiliate ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเรียนรู้ทั้งเงิน US ดอลลาร์ที่วิ่งเข้ามานะครับสร้างระบบ hub ศูนย์กลางสร้างระบบ Ecosystem ยังไง เชื่อมต่อกับ Product ของต่างประเทศ แล้วให้ ฝรั่งที่มี ความชำนาญการด้านนั้นนะครับอีกคนหนึ่งปิดการขายลูกค้าอยู่ที่ต่างประเทศเห็นไหมครับมันสนุกมากกว่ากันเยอะเลยมันมี challenge อีกเยอะเลยมีเม็ดเงินรออยู่ เยอะเลยนะครับทำตาม step ครับแล้วท่าน จะมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลรออยู่แน่นอนมันรออยู่เงินล้นระบบครับมีอยู่เยอะมากเพียงแต่คนไม่มีศาสตร์ความรู้ ไม่มีความ อดทนแล้วก็มีวินัยเพียงพอที่จะไปสู่จุดนั้นนะครับซึ่งพวกนี้ต้องใช้การฝึก กันนะครับผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัตินะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับและให้มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางในปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาปี 2023 นี้นะครับและ ผม หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับให้หลายๆคนนะครับพัฒนาศักยภาพและลงมือทำ ใครที่ยังไม่ลงมือทำนะครับ ให้พิมพ์ลงมาว่าลงมือทำท่านทันทีที่ท่านเขียนนะครับพลังงานจะเกิดขึ้นทันที พร้อมลงมือทำพร้อมลงมือทำเขียนลงมาในคอมเมนต์นะครับพร้อมลงมือทำแล้วท่านจะ เห็นอะไรบางอย่างที่ ท่านไม่เคยนึกมาก่อนว่ามันจะสามารถก้าวข้ามไปได้นะครับบางคนติดมานานเลยนะครับ ว่าจะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายไปทางปีแล้วปีเล่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ลงมือทำนะครับวันนี้ผมต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับท่านไหนที่ต้องการที่จะลงมือทำและลุยกันจริงๆเข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า AI นะครับผมพร้อมนะครับที่จะนำท่านนะครับเข้าสู่จุดที่มันมีเม็ดเงินนะครับและความมั่งคั่งอยู่สูงมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ